ตามตำราโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า เสน่ห์ของคนที่เกิดในวันพฤหัส นับได้ว่าคนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งวันเกิดใน 7 วัน ตามตำราโหราศาสตร์ของหมอดูหลายๆท่านยังได้กล่าวไว้อีกว่า ชายหรือหญิงคนใดที่เกิดในวันพฤหัส เสน่ห์จะมาในรูปแบบในเรื่องของหน้าตาดีและรอยยิ้มที่มีเสน่ห์เฮ็ดให้เป็นที่ต้องตาต้องใจ ดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆ คนเกิดวันพฤหัส เฮ็ดหยังก็จะได้รับหมากผล ชีวิตจะมีทุกอย่างดังสมใจหวัง โชคใหญ่จะหล่นทับ จะสมหวังในเรื่องของการเงิน การงาน และความฮัก เอาจริงๆแล้วคนที่เกิดในวันพฤหัสเป็นคนที่จิตใจดี มักเฮ็ดบุญสุนทาน คนเกิดในวันนี้จะได้ดิบได้ดีก็ย้อนเพศตรงกันข้าม ตามตำราบูฮานโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันพฤหัส ชีวิตจะเจริญก้าวหน้า เมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชีวิตจะพลิกผันไปในทางที่ดี จากหลังมือเป็นฝ่ามือ ตอนยังน้อยอาจเป็นคนอับจน แต่พอใหญ่ขึ้นมากลางคน ดวงชีวิตก็เปิด มีเงินมีคำใช้บ่ขาดมือ จนคนที่เกิดในวันพฤหัส บ่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ เพราะชีวิตจะสมหวังทางด้านเรื่องของการเงิน การงาน และความฮัก ชีวิตของคนที่เกิดในวันนี้ เมื่อถึงขีดตกต่ำสุดๆ ก็มักจะตกต่ำได้บ่ดน เพราะดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัส มักจะมีเพศตรงกันข้าม เข้ามาช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตอยู่ตลอด มักจะมีเพศตรงกันข้าม หรือผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูและช่วยเหลือชีวิตอยู่ตลอด ถ้าจะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเกิดในวันพฤหัสเป็นคนที่เจ้าชู้ เพราะมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาอย่างหลวงหลาย เพราะตามพื้นฐานแล้วคนที่เกิดในวันพฤหัสเป็นคนที่หน้าตาดี และยิ้มมีเสน่ห์ จึงเฮ็ดให้เพศตรงกันข้ามหลงฮักหลงไหลได้แบบง่ายๆเลยทีเดียว จนบางครั้งคนที่เกิดในวันนี้ บางทีก็มักจะหลงตัวเองอยู่เป็นเนืองนิด ช่วงหนึ่งของชีวิตของคนที่เกิดในวันพฤหัส มักจะเสียใจและอกหักกับความฮักมาหลาย แต่มีร้ายก็มีดีเข้ามาเช่นกัน เพราะส่วนหลายแล้วคนที่เกิดในวันนี้ถ้ามีแฟนเข้ามา ก็จะมักเข้ามาในรูปแบบของคนรวยหรือสายเปย์เลี้ยงดูปูเสื่อได้อย่างดี มักเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพฤหัสตายใจ คนเกิดในวันพฤหัสเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง จนเฮ็ดให้คนส่วนหลายเข้ามาหาได้ยาก บางครั้งคนที่อยู่อ้อมข้างก็งงและเดาใจคนที่เกิดวันพฤหัสบ่ถูกเช่นกัน คนเกิดวันพฤหัส ตามลักษณะแล้ว เสน่ห์จะอยู่ที่ใบหน้าและรอยยิ้ม ยิ่งเพิ่มรอยยิ้มเข้าไป ยิ่งเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันพฤหัสมีเสน่ห์เพิ่มเติมขึ้นไปอีกขั้น เวลาคนวันพฤหัสฮักไผจักคน ก็จะจริงจังกับคนนั้น คนเกิดวันนี้เป็นคนที่เว้าตรง เว้าแฮง ตีสองหน้าบ่เป็น เป็นคนขี้สงสาร มักช่วยเหลือคนอื่น จนบางครั้งตัวเองกลับลำบากใจ เป็นคนที่จริงใจและใจดี แต่บ่ค่อยแสดงออกมาให้ไผฮู้ เป็นคนขี้น้อยใจ และมักให้เอาใจเช่นเดียวกัน เป็นคนที่เครียดง่าย หายไว คนที่เกิดในวันนี้ เบิ่งคือเป็นคนเจ้าชู้ แต่เวลาฮักไผแล้วฮักจริง มักประชด มักลองใจคน เป็นพวกขี้ดื้อเงียบ คนเกิดวันพฤหัส เมื่อบ่พอใจกับสิ่งใด ก็จะบ่เลือกที่จะเว้าออกมา คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มั่นคง หมายความว่าถ้าเลือกไผมาเป็นแฟนแล้ว ก็จะดูแลช่วยเหลือแฟนอย่างเต็มที่ เรื่องนอกใจหายห่วง เวลาฮักไผแล้วฮักจริงอย่างแน่นอน คนเกิดวันพฤหัสมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ และหนักแน่นมั่นคง คนเกิดวันนี้มีความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองสูง มักจะสั่งสอนคนอื่น และให้ความรู้ผู้อื่นอยู่เสมอ บางครั้งคนเกิดวันนี้ก็มักจู้จี้จุกจิก ดื้อรั้น บ่มักฟังคนอื่น และเป็นคนที่บ่มักปรับโตเข้าหาสิ่งใหม่ๆ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย คนเกิดวันนี้เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ปากแข็งแต่ใจอ่อน เวลามีเรื่องหยังเข้ามา ก็มักจะเว้าออกมาแบบตรงๆ สิ่งที่คนวันพฤหัสบ่มักที่สุดก็คือการตั๋วและหลอกลวง ถึงจะตั๋วและหลอกลวงได้ ก็หลอกลวงได้เพียงครั้งเดียว ส่วนครั้งที่สองจะบ่มีอีกแล้ว สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับชาวที่เกิดในวันพฤหัส ในการเสริมเสน่ห์ก็คือ ให้บูชาพระตามวันเกิดของตน และทุกๆวันศีลให้ไหว้พระสวดมนต์ สิ่งนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับของคนที่เกิดในวันพฤหัส ที่คนเกิดวันพฤหัสบ่เคยคิดมาก่อน คนเกิดวันพฤหัสจะได้รับข่าวดี และจะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงกันข้าม มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ร่ำรวยดั่งใจฝันมาดนนาน การเงินดีขึ้นหลาย จะมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง ดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสจะประสบผลสำเร็จสูงในเรื่องของการงาน และมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค จะมีเงินหลักแสนหลักล้านขึ้นไป จนสามารถมีเฮือน มีรถเป็นของตนเอง ครอบครัวจะสมหวังทุกอย่าง ไผที่ฟังจบแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดวันเดียวกันกับท่าน เพื่อเป็นสิริมงคล และเปิดดวงของท่าน